คนก็เป็นควายนะ
ครับ
ฮะคนเนี่ย เป็นสัตว์นรกก็ได้เป็นเทวดาก็ได้เป็นพรหมก็ได้เห็นไหม
อืม
คนนี้เป็นมัชฌิมาภพ เข้าใจไหม ด้วยนิสัยที่จะฝึกเอาอะไรก็ได้ เห็นไหม ฝึกเอาเป็นพระอรหันต์ก็ได้เห็นไหม
อืม
เห็นไหม อันนี้เป็นเรื่องจริงเลย เพราะฉะนั้นหลวงตาเคยพูดว่าอยากรู้ว่าตัวเองเป็นอะไรชาติก่อนดูปัจจุบันนี้รู้เลย
อืม
ฮะดูนิสัยนี่แหละในปัจจุบันนี่แหละรู้เลย
ครับ อืม
ฮะและอนาคตเนี่ยก็ต้องดูปัจจุบันนี้แล้วว่ามึงทำอะไรไปมั่ง
อืม
ถ้ามึงทำชั่วอยู่เนี่ย มันไม่มีทางที่จะมึงจะไปดีหรอก
อืม
เข้าใจไหม เขาดูตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นมันถึงเกี่ยวกับคนไง
อืม
เพราะฉะนั้นการพัฒนาตน ทำนี่เขาเรียกพัฒนาภาวนาเรียกว่าพัฒนาตน แก้กรรม
อืม
เนี่ยวันนี้หลวงตาจะพูดถึงเรื่องแก้กรรม แก้กรรมแก้ยังไงก็แก้พฤติกรรมตัวเองไง เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองเปลี่ยนการกระทำของตัวเอง เข้าใจไหมเรียกว่าพัฒนาพฤติกรรมตัวเอง จริงไหม เพราะฉะนั้นอันไหนมันไม่ดีเราก็แก้ไขซะไม่ทำการแก้ไขคือไม่ลงมือทำ จริงไหม